กินทั้งเกล็ดบ่ได้บ่ ออกงานแล้วมันตัวใหญ่
อืมส่งใส่ขาเขาเบิดแล้ว
ก็ยับไปทั้งพุ่นนี่แหละเนาะ
เขาบอกว่าปลาพวกนี้ไอ้ทอดเกล็ดมันจะอร่อยไม่ใช่ไหม
อืม เกล็ดนั่นเกล็ดจะกินได้ ว่าสิบ่เอาแล้วตัวใหญ่เอามาก็เฮ็ดยากจังซี่ล่ะ บ่มีคนเฮ็ดให้กินบ่มีเฮ็ดกินเองเฮ็ดก็บ่เป็นตัวใหญ่โพด โอ้เฮ็ดยากเลยผู้ใดรู้จักวิธีเฮ็ดบอกแหน่ พอแล้ว